สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บหอยนะคะ แต่อากาศไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้อากาศฝนตก ก็เลยคิดอยากกินหอยอะค่ะ มาเก็บหอยกันค่ะวันนี้ ฝนตก เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝนนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดี เก็บหอยค่ะ เก็บหอยจูบ หอยจุ๊บ หอยอะไรนะ เขาเรียกว่าหอยโขมค่ะ นั่นไง เจอแล้ว2ตัว 2หอย <laughs> 2หอย นั่นไงเยอะแยะเลยค่ะ มาวันนี้มาเก็บหอยนะคะ เก็บหอย มันจะเดินยากหน่อยนะคะ มันเป็นหิน ไม่ได้เก็บภาพเด็ดเมื่อกี้ ล้ม <laughs> ล้มตกเลยนี่ไงค่ะ หอย หอยค่ะ ได้ละ3น้ำกำลังขึ้นค่ะ มาไม่ถูกเวลา ลืมเช็คดูว่าน้ำมันจะมีลงกับน้ำขึ้นนะคะ มาเก็บตอนน้ำลง อันนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้ว มันจะเดินยากหน่อยอะค่ะ แล้วหอยมันก็จะเกาะหินนะคะ เหมือนเขาร้องเพลงอะไรนะ หัวหินเป็นถิ่นมีหอย ผู้สาวนั่งคอยจนหอยติดหิน <laughs> นี่ค่ะ <coughs> ไปเรื่อยๆ วันนี้เก็บไปที ไม่เอาเยอะ เอาไปกินกับส้มตำค่ะ น้ำขึ้นแล้ว ที่จริงน้ำลงมากเลย เห็นหิน มันมีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่นะคะ หอยเล็กหอยใหญ่ หอยเล็กก็ไม่เก็บมันขี้เกียจเก็บ หาเลือกเอาอันใหญ่ๆ ต้องหาหอยใหญ่ๆ เก็บไว้ก่อน ไปดูอันนั้นไง นั่นอะไร เฮ้ย อะไรวะ อะไรเนาะ ปลาดาว อันนี้เขาเรียกปลาดาวหรือเปล่าคะ ปลาดาวเนาะ ก็มันเป็นแฉกดาว ก็เรียกปลาดาว <laughs> โอเค โอเคค่ะ คลิปนี้ จะตก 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 โอเคค่ะ หอย เก็บหอยก่อนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย